ถอยตูนถอยอูดจบ อาร์ตเวียงแค่นี้เตรียมรับยืนให้แน่นเลยครับเข้าใจไหมครับ เขาว่ากลางเขาแน่นฉะนั้นกลางเราต้องไปสู้เขากี่ตัวนะฉันให้ไว้กี่ตัว3ตัวแล้วนะมีแฟงไอ้ฮาร์ดไอ้ใครเนี่ยอูด ก็มีอีก2ตัวเป็นกี่ตัวแล้ว5ตัวแล้วหน้าเป้าเวียงเอาเข้าใจไหมครับสลับกันได้โอเคไหมคู่เซนเตอร์ต่างกลางหน่อย
เฮ้ยภูริพัฒน์เย้
นะ
เรียก
มา
ได้เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
น้ำเย็นที่ ได้นะครับได้ก็ว่ากัน เฮ้ยลงสนามแล้ว เต็มร้อยไม่มีอีดออดนะครับ เข้าใจไหมครับผ่านมาได้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วฉะนั้นต้องสานต่อให้มันจบ
อย่าใช้คำว่าฟุกเว้ย
ไม่มีฟุกรายการนะ
ใช้คำว่าฝีมือดีกว่าวะ
เอา สู้ไปสู้สู้ไปสู้ สู้ไปสู้หนึ่งสองสาม
เฮ้ย